โตโยต้านะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Innova ตัว CRYSTRA นะคะ ตัวนี้นะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สองจุดแปด ตัว G นะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นมีกล้องถอยหลังให้ด้วย รถค่อนข้างที่จะขับดีมากๆเลยนะคะ รุ่น Innova ตัวนี้นะ มีแอร์ให้ทุกจุดเลยนะคะ detail ของคันค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะ อ่า ด้านหลังกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็จะใส่พรมมาให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรถครอบครัวของเรานะคะ เป็น Toyota นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Innova ตัว CRYSTRA นะคะ ตัวนี้นะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สองจุดแปด ตัว G นะคะ ตัวไฟของเขาก็จะเป็นตัวไฮโดรเจนนะคะ ตัวนี้นะ เป็นไฟไฮโดรเจนนะคะ มีชุดแต่งให้นะคะ ก็จะแต่งชุดแต่งให้แบบนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้มีครบเลยนะคะ ตัวนี้โลโก้ของเขาก็เป็นของ Toyota อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะ ค่อนข้างที่จะสวยเลย แล้วก็ขับดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นดีเซลนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูยางกันบ้างนะคะ ตัวยางนะคะจะเป็นตัวยางของมิชลินนะคะ ตัวนี้ยางมิชลินนะคะ ค่อนข้างที่จะอ่ายังใหม่อยู่เลยนะคะ ตัวยางนะนะคะ ตัวนี้เป็นขอบยาง สิบแปด นะคะ ตัวนี้นะยางยังใหม่อยู่เลยนะคะ ขอบยาง สิบแปด เลยนะคะ ตัวนี้นะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนะคะ ตัวไฟเลี้ยวข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวข้างให้แบบนี้เลยนะคะ มาแบบนี้เลยชุดแต่งนะคะ นี่ชุดแต่งให้ เป็นสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ตัวภายในนะคะ ตัวนี้นะภายในก็จะเป็นตัวไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ปรับข้างไฟฟ้าพับข้างไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะปรับธรรมดาไม่ไปไม่เป็นไฟฟ้านะ อ่า ตัวนี้นะ พวงมาลัยของเขาตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยตัวมัลติฟังก์ชันตัวนี้นะคะ เปิดปุ่มได้นะคะ เปิดตรงนี้ได้เลย แล้วก็รับโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะคะ มีให้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูเลขกิโลไมล์กันนะ อยู่ที่ สองแสนหนึ่ง นะคะ นิดๆเองนะคะ ไมล์ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้นะแล้วก็ปุ่มแอร์นะคะ จะมีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวดูกล้องถอยหลังเนาะ อ่า ตัวนี้จะเป็นมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ เป็นกล้องถอยถอยหลังค่ะ เดี๋ยวไปดูไปดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้ รถค่อนข้างที่จะขับดีมากๆเลยนะคะ รุ่น Innova ตัวนี้นะ ค่ะ ด้านหลังกว้างมาก อ่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังกัน ข้างหลังตัวนี้นะคะ ก็มีแอร์ให้ทุกจุดเลยนะคะ ตัวนี้นะ มีแอร์ให้ทุกจุดเลยนะคะ detail ของคันค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ แล้วตัว headroom ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสูงเหมาะสำหรับคนที่ตัวสูงๆนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะค่ะ เพิ่มตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้เป็นที่วางแก้วนะคะ สามารถวางแก้วได้ นี่ วางแก้วตรงนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งสองจุดเลยนะคะ อ่ะด้านหลังนะคะ ตัวด้านหลังของเขานะคะ ก็ใส่ชุดแต่งมาเหมือนกันนะคะ มีกล้องหลังอะไรพร้อมเลยนะคะ รุ่นของเขาก็จะเป็น Toyota อยู่แล้ว Innova ตัว CRYSTRA นะคะ ตัวนี้นะ เป็นตัว สองจุดแปด ตัว G นะคะ ตัวนี้นะ ตัว G นะคะ รุ่น G เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดู อ่าด้านหลังกว้างมากเลยนะคะแล้วก็จะใส่พรมมาให้นะคะนี่ใส่พรมแบบนี้มาให้เลยสวยเลยนะคะข้างในหอมสะอาดมากนะคะตัวนี้เก็บเบาะได้เอามานั่งได้นะคะตัวนี้รถขนาดครอบครัวนะคะราคาเบาๆนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดราคาพิเศษโปรโมชั่นนะคะหลังสงกรานต์ให้กับลูกค้ากันไปค่ะค่ะ Toyota Innova ตัว Crysta นะคะตัวนี้นะ สองจุดแปด ตัว G นะคะรุ่น G นะปี สองพันสิบเจ็ด นะราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะลูกค้าตัวนี้นะเราจะมีประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ สองหมื่น กิโลหรือ หนึ่ง ปีมีบริการรถฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีให้ใครที่สนใจตัวนี้นะคะดูไรดาวมานะแคปรูปมานะและ add ไลน์ได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง add ไลน์มาคุยกันได้เลยโปรโมชั่นดีๆนะคะราคา สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทย้ำเลยนะคะค่ะ